สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ ยี่สิบเก้า เวลาตีสองอาร์เซนอลจะพบกับเชลซี คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ สามสิบแปด เวลาตีสองเลสเตอร์ซิตี้จะพบกับเซาท์แฮมป์ตัน โปรแกรมฟุตบอลโคปาอิตาเลียในคืนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง เวลาตีสองลาซิโอจะพบกับยูเวนตุส โปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีกในคืนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง เวลาตีหนึ่งอัลฮิลัลจะพบกับอัลไอ และโปรแกรมฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีอุซเบกิสถานจะพบกับเวียดนาม และคูเวตจะพบกับมาเลเซีย ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ตหนึ่งและทูสปอร์ตสองนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ